ถึงแล้วครับทุกๆคนครับลำน้ำเสียวครับ ของอำเภอสุวรรณภูมิครับที่มาจากอำเภอบรบือครับห้วยเชียงคำที่มันแตกครับ นี่ครับ ลำน้ำเสียวครับ น้ำมาหลายอีดีครับ ขนาดฝนยังไม่ตกนะครับ ถ้าฝนตกมาเพิ่มอีกแห้งเสียหลายกว่านี้ครับเบิ่งครับคุณนะ สวัสดีครับทุกๆคนครับ มือนี่เขยร้อยเอ็ดพาเลาะมาแล้วครับ เขยร้อยเอ็ดพาเลาะมือนี่สิพาไปเลาะเบิ่งแม่น้ำเสียว ที่ว่าได้ยินข่าวว่าห้วยเชียงคำ ที่แตกเนาะครับเนาะ อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำแตกที่อยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ ตอนนี้มวลน้ำได้มาหลายแล้วก็มาถึงอำเภอสุวรรณภูมิแล้วครับก็สิพาเลาะไปเบิ่งว่า แม่น้ำเสียว น้ำมันเอ่อล้นตลิ่งแล้วบ่เฮ้ยจังไดครับ ผมได้ยินข่าวว่ามันมาหลายแล้ว เดี๋ยวผมสิพาไปเลาะเบิ่ง จะได้ฮู้จักข่าวสารเกี่ยวกับพื้นที่เกษตรกรว่าสิเฝ้าระวังจังไดเนาะครับเนาะไปเฮาครับ ไปกันเลย
แล้ว ตรงไปเลย ตรงไปเหมือนเดิม ทางแนวพักเรือแหละ โอ้ยรถกระซันกล่องกระซัน สันอยู่ดีอะ ถ้าคุณเอาเพื่อน มาหน่อย
ถึงแล้วครับลำน้ำเสียวครับ ทุกๆคนครับ ถึงแล้วครับ ลำน้ำเสียวครับ ของอำเภอสุวรรณภูมิครับ
ลำน้ำเสียว หรือลำน้ำเสียวใหญ่ครับ ต้นกำเนิดจะอยู่ที่ตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ มีพื้นที่รับน้ำอยู่ที่ 4,300 ตารางกิโลเมตรครับ รวมระยะความยาวครับ 245 กิโลเมตร จะไหลจากอำเภอบรบือ สู่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็จะไหลลงสู่อำเภอปทุมรัตต์ อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอสุวรรณภูมิ อำเภอโพนทราย แล้วก็มุ่งสู่อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดครับ แล้วก็จะไหลบรรจบลงสู่แม่น้ำมูล ในเขตอำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับผม
นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูครับ พาเบิ่งสภาพบรรยากาศของลำน้ำเสียวของอำเภอสุวรรณภูมิครับ ซึ่งรับน้ำต่อมาจากห้วยเชียงคำครับ ครับ เห็นไหมครับ
นี่ครับทุกๆคนครับ
เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นั่นครับ น้ำได้เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ของเกษตรกรแล้วครับ ผู้ใดอยู่พื้นที่ใกล้เคียงของริมน้ำเสียวระวังเด้อครับ ดูแลพื้นที่เกษตรกรของท่านให้ดีครับ ไร่นาของท่านครับ
และนี่ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งครับ ที่อยู่ใกล้ริมน้ำเสียว และก็สามารถรับน้ำจากริมน้ำเสียวเข้ามาครับ ชาวบ้านเพิ่นพากันเอิ้นว่าหนองสองห้อง มีพื้นที่สามารถจุน้ำได้เยอะมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาขับรถตระเวนไปเบิ่งน้ำนำกันครับ ว่ามันหลายส่ำใด เบิ่งครับพี่น้อง ขนาดฝนบ่ตกมาร่วมเกือบอาทิตย์แล้วเด้ครับ แต่น้ำก็ยังมาเติมเรื่อยๆ หลายเรื่อยๆครับ ซึ่งน้ำส่วนนี้ก็ได้เอ่อล้นมาจากลำน้ำเสียวครับ รับน้ำมาจากห้วยเชียงคำที่มันแตกนั่นแหละครับ พี่น้องที่มีพื้นที่เกษตรกรอยู่ใกล้ๆลำน้ำเสียว ขอให้เฝ้าระวังเด้อครับ ดูแลพื้นที่ไร่นาของท่าน
มาถึงแล้วครับทุกๆคนลำน้ำเสียวครับ ของอำเภอสุวรรณภูมิครับ เห็นไหมครับปุ่นนะครับ ภาพบรรยากาศของน้ำครับปุ่นนะครับน้ำเอ่อล้นเข้ามาแล้วครับ นี่ครับทุกๆคนครับ เมื่อก่อนหมองนี่ครับ มันสิสามารถย่างไปได้ครับ สามารถย่างไปแถวริมเสียวได้ครับ แต่ตอนนี้น้ำมาจากห้วยเชียงคำครับ นี่ครับ มีเรือสองลำครับลำหนึ่งครับ นี่ลำหนึ่งครับ เพิ่นไว้เดินทางเขาออกครับพี่น้อง แล้วก็ไว้หาปลาครับ จับปลาครับ หน้าน้ำหลากครับ อำเภอสุวรรณภูมิฝนไม่ตกมา1 อาทิตย์แล้วนะครับ ฝนมาตกแต่น้ำไหลครับ เมืองพี่น้องพุ่นนะครับ น้ำขึ้นมาครับมวลน้ำไหลครับ ขนาดฝนยังไม่ตกนะครับ ถ้าฝนตกมาเพิ่มอีกแห้งสิไหลกว่านี้ครับ เบิ่งครับพุ่นนะน้ำไหลแรงมากครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งเพิ่งผมบ่สามารถไปถ่ายใกล้ๆได้ นี่ครับ
ผมถ่ายคลิปกับลูกไปย่างไปย่างมาครับ ฟ้าครึ้มมืดสงั่นครับ เมฆมาบักอย่างคักเลยครับ มาเบิ่งกันว่ามันจะตกบ่ครับ แต่ใจเขยร้อยเอ็ดก็อยากให้มันตกอยู่ครับพี่น้อง แต่อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงคนที่อยู่ข้างๆริมน้ำเสียวครับ เพราะว่าน้ำมาหลายครับ ถ้าเกิดฝนตกมาก็จะเติมน้ำในลำน้ำเสียวให้เพิ่มมากขึ้นครับ แต่ตอนนี้เขยร้อยเอ็ดต้องพาลูกกลับบ้านก่อนครับ เพราะว่ามืดมาแล้วครับ ฝนเริ่มไล่หลังมาแล้วครับ ต้องฟ้าวกลับบ้านครับทุกๆคน ไปๆครับ
ก่อนจบคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย